สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวกันต่อเนาะ ตัวนี้จะเป็นขาสั้นรวมผ้านะคะ Original Shop ตัวนี้จะเป็น มาป้ายนี้นะคะ ป้ายนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขาสั้นรวมผ้าเนาะ น่าจะเป็นรวมชายหญิงแต่ดูบนๆแล้วจะเป็นทรงผู้ชายนะ รวมผ้ามาเลยนะคะ แก้แคปชั่นก่อน ในระบบระบุเป็นคาโก้กับ กีฬาไม่น่าจะใช่อะมีเว็บพอยต์มาด้วย อยู่นี่ด้วยหนึ่งลูก ขาสั้นรวมผ้านะลูกค้าตัวนี้เป็นงานเกรด A เลยนะจ๊ะ งานเกรด A เลย ลูกค้าท่านไหนที่ตามหาขาสั้นแบบผู้ชายเนาะแนวผู้ชาย เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าผู้ชายล้วนหรือว่ามีคนผู้หญิงมาด้วย ทรงนี้ก็ใส่ ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแหละแต่มันจะเป็นทรงผู้ชาย
คิดดีป่ะ คิดดี
เกรด A
อะไรเนี่ย
ผ้าผูกแค่ เอาไหม ซื้อไหม
USA
ลูกค้าท่านไหนที่ตามหาพวกงานรวมผ้านะคะ ทรงผู้ชายเนี่ยทรงผู้ชายแนะนำอันนี้เลย331มีทั้งเป็นแบบเป็นปอยกางเกงกีฬา ผ้าร่มนะคะ แล้วก็เป็นแบบเหมือนทรงคาโก้ คละกันมาเลย กีฬาก็จะมีทั้งเป็นผ้าไนลอนแบบนี้นะคะก็จะเป็น แล้วก็จะมีเป็นแบบผ้าร่มแบบนี้ อันนี้ด็อกเกอร์ ส่วนงานแบรนด์ก็มีปนมาเลยนะคะ ราคา 5,500 นะคะ รีวิวจัดส่งให้ฟรีเลย นะคะ รีวิวจัดส่งให้ฟรีเลย รับเองลด300นะจ๊ะ ซื้อแล้ว อ๋อเนี่ย เคยมีลูกค้าบอกว่า อะไรนะ ถ้าเป็นกางเกงเซิร์ฟมีหวีติดมาด้วย มันเหมือนหวีอ่ะ มันไม่ใช่หวีหรอก เขาบอกว่ามันคือแบรนด์อะไรไม่รู้ หรือว่า ผมนี่แหละ ผ้ายืด เหมือนจะเป็นแต่ทรงผู้ชายนะ จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีนึงนะจ๊ะ มีกางเกงเซิร์ฟด้วยนะ ขับร่ม โอ้ พวกกางเกงขาสั้นแบบนี้คือขายดีตลอดทั้งปีเลยนะคะยิ่งเป็นของผู้ชาย ยิ่งเป็นงานของผู้ชายอ่ะคือแบบ มาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะถ้าเป็นแบบกางเกงแบบทรง พวกขาสั้นผู้ชายเนี่ย จะขายออก ง่ายกว่าของผู้หญิง มีของ เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พอขาย อันนี้ลูกค้าท่านไหนโอนก่อนก็ให้คนนั้นก่อนนะจ๊ะ จองเอาไว้เฉยๆแต่ไม่โอนนะคุณลูกค้าต้องเช็คของอีกทีนะก่อนโอนอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระสอบรีวิวหรือว่าเป็นรหัสอื่นๆก็ตามนะคะคุณลูกค้า ถ้าจองแล้วไม่โอนก่อนโอนเช็คของอีกทีนะคะ เนาะ เพราะว่าถ้าจองเอาไว้ไม่โอนนะมันเสียสิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นอ่ะบางทีอ่ะ ลูกค้าทรงผู้ชายเลยนั่นแหละยังไม่เห็นทรงที่มันเป็นทรงผู้หญิงอ่ะ ลูกค้าน่าจะชอบ เพราะงานขาสั้นผู้ชายขายง่ายกว่าของผู้หญิง จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีหนึ่งนะลูกค้าน่าจะถึงประมาณ150คิดว่านะคะคิดว่า <laughs> เดี๋ยวนะ เนี่ยทรงแบบนี้ก็ใส่เล่นสงกรานต์เนาะเหมือนกางเกงเจเจอ่ะ โหสีสวยมาก ไม่มีลูกค้าคอมเมนต์อะไรนะ ผ้ายืด ผ้ายืดล้วนถ้ามีผ้ายืดล้วนก็ขายดี คุณลูกค้าไม่มีของผู้หญิงเลยนะเนี่ยเป็นทรงผู้ชายหมดเลยนะเนี่ย แต่ถามว่างานเกรด A มีเปื้อนมีตำหนิไหมมีนะลูกค้า มีนะคะเป็นธรรมดาของงานมือสอง ถ้าที่ไหนบอกว่างานมือสองนำเข้าเกรด A ไม่มีตำหนิเลยก็อย่าไปเชื่อนะลูกค้า <laughs> มันมีนะเปื้อนมีตำหนิบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เยอะเนาะมันเป็นพวกงาน เกรด A นะคะ ถุงผ้าร่ม แบบนี้น่าจะขายดีเหมือนกัน พวกเกงผ้าร่มเนาะเข้าหน้าร้อนแหละ มีไนกี้ ก็ผ้าร่มนะจ๊ะ รวมผ้ามาเลยนะคุณลูกค้ามีทั้งกางเกงเวสบอยกางเกงคาโก้กางเกง กีฬานะคะกีฬาก็จะมีผ้าไนล่อนผ้า ร่มนะคะแล้วก็ อะไรนะเกงเซิร์ฟนะคะ เกงผ้ายืด ดูแล้วถูกใจกระสอบพรีวิวก็ CF กับทางแอดมินได้เลยนะคะทักแชทกับทางแอดมินได้เลยเนาะ แต่ขอคนพร้อมโอนนะลูกค้า ขอคนพร้อมโอนนะจะได้ไม่เสียสิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นด้วย ไอ้ของนิวบาลานซ์นะคะ อะไร ถึงแหละ สวย งานหน้าร้อนเหมาะเลยนะลูกค้าขาสั้นจริงๆมันขายได้ตลอดทั้งปีเลยอย่างที่แจ้งนะแต่คือช่วงหน้าร้อนน่าจะเป็นช่วงที่ น่าจะขายดีน่าจะขายดีนะ ช่วงหน้าร้อนช่วง summer แบบนี้เนาะ ใส่อยู่บ้านใส่ข้างนอกได้ แต่น่าจะใส่ทำงานไม่ได้นะงาน สวยอะสวยสวย มีลายบ็อกเซอร์เหมือนบ็อกเซอร์ ลูกค้าท่านไหนรับนะคะ แคปแล้วก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะ คะ รีวายส่วนงานแบรนด์ก็มีปนมาเลยนะอันนี้ของรีวายนะจ๊ะ อันนี้เราให้ดูกันไป ทั้งกระสอบเลย กระสอบรีวิวได้ทุกตัวนะคะกระสอบรีวิวได้ทุกตัวนะไม่มีการดึงสินค้าออกใดๆทั้งสิ้นนะไม่ต้องกังวลเลยนะลูกค้า กระสอบรีวิวที่นี่ได้ทุกตัวชัวร์แน่นอนนะคะ เฮเล่ เฮเล่เฮเล่ แบรนด์นี้ก็อยู่ในห้างนะเคยเห็น เดินผ่าน อันนี้ของลี อ๋อส่วนไซส์นะคะคลาสไซส์มาเลยนะคะ มันมีแบบเอวยางยืดด้วยนะพวกกางเกงกีฬา จะเป็นเอวยางยืดส่วนพวกเวทพอยก็จะเป็นแบบกางเกงแบบเป็น กระดุมนะคะ ไซส์ถ้าเป็นของผู้ชายก็เอวอยู่ที่ประมาณ29 28 29ขึ้นเนาะจนถึง38ประมาณนี้ ดูเหมือนไม่เยอะแต่ก็เยอะอยู่นะ65 กิโล ราคา 5,500 บาทจ้า 5,500 บาทค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ 5,500 บาทหรือว่าคุณลูกค้าดู ในแคปชั่นใส่ให้อยู่นะ ได้ยินเสียงอยู่เนาะ 5,500 บาทจ้าส่วนจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะคะว่าได้กี่ตัวจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่ง เนาะ รีวิวจะส่งให้ฟรีเลยนะคะรีวิวจะส่งให้ฟรี รับเองลด300
ลาดพร้าวใช่ เอออยู่ ลาดพร้าว
เนี่ย ดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้ ใกล้จะหมดแล้ว ดูเรื่อยๆได้ก็ CF ได้เลยเนาะ เช็คกับทางแอดมินก่อนนะเผื่อว่ามีคน ทักแชทไปหลังไมค์แล้วนะคะ แป๊บนึงนะคะ มีพวกเสื้อกันหนาวเข้ามาบ้างไหม เสื้อสเวตเตอร์เหรอคะสเวตเตอร์มีนะคะคุณบำรุงสเวตเตอร์มีทั้งคอกลมแล้วก็ มี hood นะคะสเวตเตอร์ hood สเวตเตอร์คอกลมมีนะ ตึกถล่มสเวตเตอร์มีพร้อมส่งนะคะ ทักแชทหาแอดมินได้เลย ไนกี้นั่นแหละ แบรนด์เป็นสีแดงของกางเกง กันหนาว คุณลูกค้าสเวตเตอร์กับกันหนาวมันไม่เหมือนกันบ่คะ คุณสิรินยาสวัสดีค่ะ คุณสิรินยาวันนั้นจะให้เปิด IBB 079เนาะวันนั้น แต่ไม่ได้เปิดนะคะเพราะว่าเพิ่งเปิดไป ไม่รู้ว่าพี่แอดมินเขาได้ส่ง ลิงก์ให้ดูไหม กันหนาวกันหนาว กันหนาวสเวตเตอร์ hood สเวตเตอร์คอกลมมันไม่ใช่เสื้อกันหนาวเหรอคะ หรือว่ากันหนาวแบบไหนอะคุณบำรุง คุณละกันหนาวกันเหรอคะ คุณบำรุงมีแบบรูปภาพรูปอะไรอย่างนี้ไหมคะลองทักแชทแล้วก็ส่งให้แอดมินดูนะคะว่าอยากได้แนวไหนอุ้ย ดอกชบา เพราะที่นี่ถ้าเป็นเสื้อกันหนาวมันก็จะมีแต่พวกสเวตเตอร์นะ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ยังไม่ตายนะคะตัวที่มันเป็นยางยืดยางไม่ตายนะ ทีนี้เกรด A นะคะราคา 5,500 บาทนะจ๊ะราคา 5,500 บาทได้ไซส์มาเลยนะลูกค้าเป็นแนวผู้ชายเลยนะเป็นทรงผู้ชาย เป็นทรงผู้ชายทั้งกระสอบเลยนะคะไม่มีแบบเป็นทรงผู้หญิงตัวเล็กๆตัวนิดๆตัวหน่อยๆไม่มีนะเป็นทรงผู้ชายทั้งกระสอบเลยนะ
ไปไหน
แนะนำเลยเนี่ยคุณลูกค้าอากาศร้อนๆแบบนี้นะ ถ้าเอาไปเติมร้านนะลูกค้าท่านไหนที่ขายแนวนี้อยู่นะ ท่านหนึ่งนะ
พี่ไม่ได้ขาย
รีบ็อก
ลืมตัดออกไหนเนี่ย ลืมตัดซื้อออกเลย
อันนี้ของรีบ็อกนะคะ
ลูกค้า ไม่ได้ตัดต้องบอกไม่ได้ ลูกค้าทำแล้วลูกพี่ ร้านของเราเนี่ย จะถามว่ามีใส่ต้องทำหรือเปล่า ของลูกค้าเนี่ย มาที่ว่า ก็ขายแล้วมีแต่มากกว่า ต้องให้แค่หมดเลยที่ของลูกค้า มีในรายการ
โอเคคุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะฝากไปด้วยนะ คุณลูกค้าคอมเมนต์นี่อย่างนั้นนะ ดูก่อน ผ้าร่มบุก อ๋อผ้าร่มบุกนวมไม่มีจ้าคุณบำรุงจ๋า ไม่มีค่ะ ตอนนี้มีแต่งานสเวตเตอร์ ถ้าเป็นแบบพวก เสื้อกันหนาวที่มันเป็นผ้าร่ม บุกนวมไม่มีเนาะ ถ้าเป็นงานพวกนั้นส่วนมากมันจะอยู่ที่มันเป็นแบบงานแบรนด์นะคะ ที่มันเป็นแบรนด์ล้วนอะส่วนมากมันจะอยู่ที่กระสอบนั้น แบรนด์ล้วนก็ไม่มีเข้ามานะเสื้อกันหนาวแบรนด์ล้วนช่วงนี้ไม่มีเข้ามาเนาะอ่ะคุณลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ รหัส I331 เนาะ I331 I331 นะคะป้าย นี้ ตัวนี้นะคะจะเป็น Original Short นะคะ หรือว่ากางเกงขาสั้นรวมผ้านะคะ เป็นแนวทรงผู้ชายทั้งกระสอบเลย ไม่มีทรงผู้หญิงติดมานะลูกค้าจำนวนตัวเดี๋ยวขออนุญาตนับให้อีกทีหนึ่งตัวนี้นะคะเป็นงาน US คลาสไซส์ปนแบรนด์มาเลยนะคะ 45 กิโล นะคะ ราคา 5,500 บาท รีวิวจะส่งให้ฟรี รับเองลด 300 นะคะลูกค้า ท่านไหนที่ CF กระสอบ รีวิวก็ ขอคนพร้อมโอนเนาะแต่ถ้าคุณลูกค้ายังไม่พร้อมโอนนะคะ ก็เช็คสินค้าอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าแอดมินมีหลายท่านเขาก็จะขายของตามในระบบเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ